สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผม ในงวด 1 ตุลา 2566 เนาะครับ ก็สิเป็นคลิปเว้าเนาะครับผม ครบ 8 นาทีครับผม ก็มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ลุ้นโชคลุ้นลาภมันหมานนำกันเนาะครับผม ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปอูนำไชยเด้อครับ จนจบคลิปเนาะครับผม ก็สู้ๆ ไปนำกันเนาะครับผม เลขมีเข้ามีหลุดได้ แต่ว่างวดนี้แม่เพิ่นก็ส่งของเลขหลวงพี่พิบูลรักษ์เด้อครับผม ให้แม่น้ำเชีย แม่น้ำเชียเลยให้อูนำไชยมาถ่ายทอดให้ทางช่องยูทูบอูนำไชยได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เป็นแนวทางเนาะครับผม ตัวเลขเข้าได้ทุกรูปแบบ มาได้ทุกรูปแบบเด้อครับผม สู้ๆ นำกันเด้อครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศหลังบ้านเหมือนเดิมเนาะครับผม ป่าเขาเขียวๆ เนาะครับ ก็มาตามแนวทางให้เอฟซีทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้สิไปถวายไข่เด้อครับ กับแม่น้ำเชีย พ่อเก้ามาเชียร์ สิได้ถ่ายบรรยากาศได้อีกคลิปหนึ่งเนาะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ว่าไปทำบุญนำกันเนาะครับผม ทางจะเข้าอุดรเนาะครับผม ธาตุทองครับ เป็นสถานที่บรรยากาศศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ อยู่เถียงนาเหมือนเดิมเนาะครับผม โอ้ มื้อนี้บ่มีฝนเลยเด้อครับผม เอฟซีครับ ฝนบ่ตกแล้วครับ หมดหน้าฝนอีหลีแล้วครับผม มื้อวานฮ้อนคักอีหลีเด้อครับผม ทางอุดรนี่ หรือว่าฮ้อนหมดทั่วประเทศแล้วเนาะครับผม ก็ไปไสมาไสก็มีฮ่มนำเด้อครับผม หรือเสื้อแขนยาวเนาะครับ เพื่อบ่ให้เจ้าของฮ้อนเนาะครับผม ดูแลสุขภาพกันเด้อครับผม เอฟซีครับ ก็สู้ๆ ครับผม เป็นกำลังใจให้เอฟซีทุกคนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเลขหลวงพี่พิบูลรักษ์นะครับผม ที่ให้แนวทางอูนำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม ก็เป็นแนวทางร่ำทางรวยให้เอฟซีทุกคนพิจารณารับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเด้อครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา หรือบ่พลาดคลิปดีๆ จากอูนำไชยเนาะครับผม สิได้ลุ้นรับโชคมันหมานนำกันเนาะครับผม ในงวด 1 ตุลา 2566 เนาะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะครับผม ครับ กะเลขหลวงพี่พิบูลรักษ์เนาะครับผม กะในงวด 1 ตุลาคม 2566 เนาะครับผม บนล่างครับผม บนล่างเนาะ ก็มี 93 39 63 39 เนาะครับผม สามงวดนี้เพิ่นให้มาคักอีหลีเด้อครับผม เป็นแนวทางให้ FC เนาะครับ มาเบิ่งกันได้เลยครับผม แคปหน้าจอเด้อครับ FC ครับ นี่ครับ เลขหลวงพี่พิบูลรักษ์นะครับผม 1 ตค ตุลาคม 2566 เนาะครับ บนล่างครับผม 93 39 63 36 บนล่างกลับด้วยครับผม เพิ่นกลับให้พร้อมเลยเด้อครับ ได้เพื่อสิบ่พลาดเนาะครับผม ซื้อเลขก็ต้องมีกลับด้วยเนาะครับผม ป้องกันไว้นะครับ เพื่อสิบ่พลาดเนาะครับผม นักรบต้องป้องกันเนาะครับผม สู้นำกันเด้อครับ FC ครับ เลขหลวงพี่พิบูลรักษ์ เพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภเฮาบ่น้อครับ งวดนี้ ต้องมารับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม พิจารณาเป็นแนวทางเด้อครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศนอกสถานที่เด้อครับผม ก็สิไปอัดตัวเลขอยู่นอกสถานที่พร้อม ไปทำบุญพร้อมเด้อครับผม ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ พระธาตุโพนทองเนาะครับผม อยู่ทางสิเข้าอุดรธานีเนาะครับผม สิไปถวายไข่เนาะครับ ให้เพิ่นไป เพื่อจะได้รับโชครับลาภมันหมานนำกันในวันที่ 1 ตุลาคมเนาะครับผม สิได้อวยพรให้เลขเข้าช่องให้ FC ได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับผม ในงวด 1 ตุลานี้เนาะครับ หรือทุกๆงวดเนาะครับผม สู้ๆนำกันเนาะครับ ตงปลาบ่มีแล้วเด้อครับ ฝนเซาตกแล้วครับผม บ่มีตงปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะครับ ฝนหยุดแล้วมีแต่หน้าแล้งเด้อครับ สิมาเป็นแนวทางให้ FC ทุกคนนะครับผม เพื่อได้เบิ่งบรรยากาศนำ ได้เบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะครับ นี่ครับ ต้นหมากม่วงครับผม ต้นหมากม่วงปลูกอยู่หลังบ้านนี่ รู้สึกว่าอิหยังปลูกอยู่หลังบ้านนี่ก็ร่มเย็น เกิดหมดทุกอย่างนะครับผม แต่ว่าเกิดอยู่บ้านแม่น้ำเชียทางในมันเป็นดินบ่ดีเนาะครับ มันก็เลยเหี่ยวแห้งหมดเนาะครับผม ครับ บักหุ่งถ้ามันเหิมอยู่ครับ ไว้เฮ็ดของหวานครับผม ให้มันเหลืองๆ จั่งหวานดีเนาะครับ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ก็อยู่นำกันนะครับผม จนบักหุ่งหรือมะละกอเหิมหมดแล้วครับ <laughs> เบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะครับ อู๋นำไชยก็สิพยายามตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องอยู่แบบนี้แหละครับผม สู้ๆ นำกันครับ ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ยังติดตามชมคลิปอู๋นำไชยอยู่ตลอด ยังบ่ถิ่มปาอู๋นำไชย ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาคอมเมนต์สอนแบบนั้นแบบนี้เนาะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับ อู๋นำไชยสิพยายามปรับปรุงแก้ไข อนาคตอีกยาวไกลเนาะครับผม เพิ่งเริ่มทำได้บ่ถึงปีเนาะครับผม ก็สิสู้ไปนำกันเด้อครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัว FC ทุกคนเลยเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานแหน่เด้อครับ สู้ๆ นำกันครับผม เอา สิพามาย้ำเบิ่งอีกเนาะครับ เถียงนาเหมือนเดิม แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อีพ่ออีแม่เนาะครับ เพื่อสิบ่พลาดเลขแนวทางเนาะครับผม นี่ครับ ย้ำกันเนาะครับผม เลขหลวงพี่พิบูลรักษ์ครับผม 1 ตค 66 ครับผม บนล่าง 93 39 63 36 ครับผม กลับด้วย เพิ่นกลับให้พร้อมแล้วเด้อครับผม เพื่อได้ลุ้นนำกันเนาะครับ สามมาให้เห็นเนาะครับ ต้องมาครับผม ก็เป็นเลขสูตรคำนวณเพิ่นนะครับ ก็เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับโชครับลาภมันมานำกัน แคปหน้าจอไปเด้อครับ เอาครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับผม สู้ๆ นำกัน สักวันต้องเป็นวันของเฮาเนาะครับ ความฝันบ่มีวันหมดอายุ สักวันหนึ่งต้องเป็นวันรวยของเฮาเนาะครับผม หยิบลอตเตอรี่ไว้ให้ทุกงวดทุกงวดเด้อครับผม FC ทุกคน อยากเห็น FC ในช่องอู๋นำไชยถูกรางวัลที่ 1 ทุกคนนะครับผม ก็ต้องเป็นมื้อของเฮาเนาะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อครับผม อยู่สีมีเงินใช้ตลอดเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็สวัสดีครับ